ของเก็บเข้าตู้ก่อน เก็บแล้วปิด ปิดมาเร็ว เราต้องปิดไฟนะ เพราะว่าคืนนี้ฆาตกรจะรู้ ว่า ถ้าเกิดเราไม่ปิดไฟอะฆาตกรจะรู้ว่าเราอยู่บ้านแล้วฆาตกรก็จะบุกเข้าบ้านนะ อยู่ห้อง เราต้องอยู่ห้องเดียวกันนะ ปิดผ้าม่านหน่อยสิ
ถ้าเป็น
<coughs> มา เพื่อนเราต้อง อยู่ห้องนี้นะ ถ้าเกิดไฟเสียเราจะต้องไปย้ายห้องนะเพื่อน
ติดลงแล้ว
ตอนนี้11 โมงแล้ว โห วันนี้วันพฤหัสด้วย โอ้คือร้านบาป น่ากลัวมากเลยอ่ะ คือเราต้องนอนห้องนี้นะ ถ้าเกิดคือร้านบาปจบลงแล้ว ถ้าเกิดไฟเสีย เราจะต้อง โทรหา ภารโรงให้มาทำไฟให้
เปิดไฟให้หน่อยสิ
เสียงใครกดกิ่งอ่ะ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งออกไปดูนะ เที่ยงแล้ว น่ากลัวมากเลยอ่ะ ถือไฟฉายไว้อย่างเดียวเลย
เพื่อนก็ที่แอบกันด้วยนะเพื่อน
อืมใช่ ฉันรู้ว่าฉันจะต้องไปแอบที่ไหน นี่ห้องลับของเราแต่ว่าเราต้องแอบคนละที่นะ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวปรับตัวก่อนนะ
ฉันแอบในนี้นะ
ก็คือเราต้อง ปรับตัวแล้วก็หาที่แอบใครมัน
ชามานี่ โอเคค่ะฉันที่แอบเลยอะ ที่เราเริ่มแล้วหรือทำข้าวปาก
ปล้นเงินตัวเองเหรอเพื่อน
เพื่อน ดูแล้ว ไม่ ไม่รู้ นะ
ได้ที่แอบและแอบตรงนี้แหละ
เป็น อะไรกับฉันมากไหมฉันอยู่ในนี้ของฉันอยู่แล้ว อยากอยู่ด้วยเหรอโอเคเข้ามาสิ ก่อน พี่ดาไม่เข้ามาเหรอ
<laughs>
โมงแล้วตอนนี้
มาเร็วมาเร็ว น่ากลัวมากเลยเนาะ
แล้ว อุ้ยแต่เรารู้สึกว่า
เงินเธอเยอะมากเลยนะ
เราควรที่เราจะลบชื่อออกก่อนนะ
อือหือ